โปแลนด์รับเองกองกำลังนาโต้ระส่ำหนักไม่เสียชีวิตก็ต้องหนีเผยก้มหัวขออาวุธเกาหลีเหนือรับมือรัสเซียวันที่ 28 มีนาคม 2566 Blockdit World Update ได้มีการเขียนเรื่องราวของยูเครนโดยระบุว่ายูเครนรอแป๊บอาวุธเทพใกล้ส่งมารัสเซียเอาฮาออกเครื่องครัวใหม่ด้วยวอร์รูมสหรัฐประเมินว่าฝ่ายนาโต้พวกของตน 40 ชาติรวมอาวุธและกำลังพลแล้วจะไม่อาจเอาชนะรัสเซียชาติเดียวในสมรภูมิยูเครนได้เพราะกองกำลังผสมที่เหลือรอดตอนนี้ฝึกมาน้อยและปริมาณอาวุธน้อยกว่ารัสเซียหลายเท่าจึงควรสงวนอาวุธเทพไว้สำหรับชาติในคิวสมรภูมิถัดไปคือโปแลนด์มอลโดวาโรมาเนียและอื่นๆส่งผลให้มีการถ่วงเวลาส่งอาวุธมหาเทพตัวเปลี่ยนเกมให้ slow motion ไปสู่สนามรบในแนวหน้าในรอบวันที่ผ่านมากองกำลังผสมกลุ่มชาติต่างๆในยูเครนถูกฝ่ายรัสเซียปลดเกษียณไปกว่า 620 นายตลอดแนวหน้า 1,000 กิโลเมตรในจำนวนนี้เฉพาะในเขตโดเนสกับบ้านเก่าไปกว่า 400 นายในเขตนี้จุดที่ใช้ถุงซิปดำเปลืองมากที่สุดวันละหลายร้อยนายคือเครื่องบดเนื้อเมืองบักมุดโดยหนังสือพิมพ์ Sunday Times ของอังกฤษรายงานว่าฝ่ายกองกำลังผสมสูญเสียอย่างหนักเป็นปุ๋ยราว 200 นายต่อวันเมืองนี้รัสเซียส่งทหารส่วนกลางมาเสริมทัพเครื่องบดเนื้อวักเนอร์แล้วจำนวนมากแต่แซงปิดข่าวเงียบฝ่ายกองกำลังผสมจะต้องเลือกระหว่างการตกลมกับกับดักเมืองบักมุดแล้วจ่ายบทเรียนด้วยชีวิตทหาร 80,000 นายทั้งหมดที่ส่งมาช่วยจนเหลือคนสุดท้ายหรือจะถอยเพ่นหนีไปตั้งหลักที่เมืองสลาเวียกและครามาทอสที่มีอาคารสูงเป็นป้อมปราการเพื่อขัดขวางการรุกคืบของรัสเซียครั้งใหม่แต่ก็กำลังโดนถล่มน่วมด้วยอาวุธหนักรัสเซีย FAB 500 เช่นกันซึ่งก็ตรงกับที่วอร์รูมสหรัฐวางแนวทางนี้ไว้แต่ผู้นำยูเครนยังดื้อไม่ยอมทำตามจนถูกนาโต้ดึงเชงชะลอการส่งอาวุธใหม่การขาดแคลนอาวุธของฝ่ายนาโต้นี้ถึงขนาดยอมเสียศักดิ์ศรีก้มหัวขออาวุธจากปากีสถานที่ก๊อปปี้มาจากเกาหลีเหนือและรัสเซียมาอีกทีคือลูกจรวดยามุก HE Frag ขนาด 122 มิลลิเมตรสำหรับเครื่องยิง BM-21 กราดโดยเยอรมนีกำหนดสถานที่ส่งของมาที่โรมาเนียและบัลแกเรียก่อนจะส่งเข้าไปในยูเครนลูกจรวดรุ่นนี้ก๊อปปี้มาจากต้นฉบับคือลูกจรวด 9M22U ของโซเวียตมีพิสัยทำการ 20.5 กิโลเมตร มิชาล ดวาชิกเลขาธิการคณะรัฐมนตรีของโปแลนด์ยอมรับกับสื่อว่าวันที่ผ่านมาทหารรับจ้างชาวโปแลนด์หลายคนถูกรัสเซียทำให้เกษียณก่อนกำหนดที่โรงพยาบาลในแคว้นดนิโปรเปตรอฟและอีกหลายคนได้รับบาดเจ็บสาหัสส่งไปรักษาในกรุงเคียฟส่วนทหารรับจ้างที่นอนยิ้มเกลื่อนจำนวนมากในเมืองบักมุดคือหน่วยทหารรับจ้างชาวจอร์เจียและคละด้วยชาวฝรั่งเศสไอร์แลนด์อังกฤษ นิวซีแลนด์ แทนซาเนีย และอื่นๆ นอกจากนี้ปืนใหญ่อัตราจรเทพ ARV Bergepanzer 2 ของเยอรมัน และ AHS Krab ของโปแลนด์ รถหุ้มเกราะเทพฮัมวีของสหรัฐ ระบบต่อต้านอากาศยาน S-300 ยูเครนที่เคยยิงถล่มโปแลนด์มาแล้ว เจอปืนใหญ่นำวิถีของรัสเซีย ตุ้มเดียว game over กลายเป็นเศษเหล็กติดสนิมซ่อมไม่ได้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปคร่ำครวญว่าการที่รัสเซียใช้หัวรบนิวเคลียร์ติดตั้งกับขีปนาวุธอิสกันเดอร์แล้วเอาไปฝากไว้ในไซโลเบลารุสนั้นเป็นภัยคุกคามใหญ่ต่อความมั่นคงของยุโรป แต่การที่ยุโรป 5 ชาติมีการติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์สหรัฐราว 150 ลูก ไว้เล็งรัสเซีย แบบนั้นเหมาะสมและทำได้ ถือเป็นเรื่องปกติใครๆเขาก็ทำกันหรือ ล่าสุดมีนักธุรกิจรัสเซีย หัวสายออกผลิตภัณฑ์สินค้าเครื่องครัว เครื่องบดเนื้อยี่ห้อบักหมุด โดยมีรูปนายเยฟกินี ปริโกชิน หัวหน้านักรบวักเนอร์กรุ๊ปเป็นพรีเซนเตอร์การันตีคุณภาพ ไม่รู้จะส่งไปทำตลาดในยูเครน หรือชาติในสหรัฐและกลุ่มนาโต้บ้างหรือเปล่า สินค้านี้ไม่ควรถูกคว่ำบาตรเพราะเป็นของที่ระลึกเตือนความทรงจำชาติตะวันตกได้ดี